สวัสดีครับ MultiCamp นะครับ เอาเรือนไหนเอาเรือนไหน
เรือนกลาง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 
เรือนกลางเรือนกลาง นี้ Marine นะครับ ชื่อเสียงก็บอกไปแล้วของ US Marine นะครับ เป็นนาฬิกาของอเมริกานะครับ จริงๆแล้วก็คือบริษัทเขาผลิตเป็น souvenir ของกลุ่มพวกนาวิกโยธินนะครับ เว็บไซต์เขาก็เข้าไปดูได้นะครับ พิมพ์คำว่า Marine Watch เข้าไปใน Google ก็จะเจอนะครับ นาฬิกาก็หน้าตาอย่างนี้แหละนะครับ หรือคำย่อของเขาก็คือ USMC เป็นนาฬิกาแนวลุยนะครับ สมบุกสมบันพอสมควร หน้าปัดหมุนได้จับเวลาได้นะครับ ตัวเรืองแสงขนาดใหญ่เป็นฟอสฟอรัสนะครับ Swiss made กันน้ำ 200 เมตรนะครับ ผลิตที่ประเทศสวิสนะครับ ราคาค่าตัวก็ หมื่นต้นๆนะครับ ราคาไม่สูงแต่ว่านาฬิกาจะทรงใหญ่นิดนึงนะครับ จะเป็นไซส์ใหญ่ก็คือเป็นทรงแนวอเมริกันนั่นแหละ เพราะว่าเขาจะขายอยู่ในประเทศเขานะครับ ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาหรอกก็มีผมเอาเข้ามานี่แหละนะครับ ก็คล้ายๆกับ Invicta เนี่ย ก็จะทรงใหญ่ๆอย่างที่เราแนะนำกันไปแล้วนะครับ มาในกล่องอย่างนี้พร้อมคู่มือและใบรับประกันนะครับ เพื่อนๆผู้ใดสนใจก็ มาสอบถามเราได้ที่มัลติแคมป์นะครับ มันก็มีตั้งหลายสี คราวหน้าเรามาแนะนำกันสีนี้กันดูบ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะฮะ ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับ ในนี้ เข้ามาในไลน์นะครับสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนก็ add ไลน์ ID เข้ามา MultiCamp2010 นะครับ หรือไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ MultiCamp2010 นะครับ มีอะไรมากมายในนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจก็แวะไปที่หน้าร้านก็ได้มาที่โชว์รูมนะครับ และที่สำคัญมีโปรโมชั่นใหม่ What you want นะครับ คือคุณต้องการอะไรคุณ add เข้ามาแล้วคุณก็สั่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีมัดจำนะ พอของมาเราจะโทรไปบอกท่านให้ท่านมาดูชอบก็ซื้อไป ไม่ชอบก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นก็มาซื้อไปเองแหละครับ ขอบคุณมากครับ